วันนี้เพจแก้วสารพัดนึกนำพาทุกท่านมาชมมารู้จักกับพระผงพระสีวลีให้โชค หลวงปู่บุญ ธัมมธีโร วัดบ้านหมากมี่ บ้านหมากมี่ ตำบลกระโสบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับพระสีวลีให้โชครุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี 2559 พุทธาภิเษกในโบสถ์ อายุเก่าแก่ถึง 200 ปี สำหรับพระสีวลีพิมพ์นี้จัดสร้างตามแบบฉบับพิมพ์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เป็นพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม ด้านหน้าพระสีวลีมือขวาอุ้มบาตร มือซ้ายถือไม้เท้า ด้านหลังสะพายพัดตาลปัตร ยืนประทับในซุ้มเรือนแก้ว ด้านล่างประกอบด้วยอักขระคาถาหัวใจพระสีวลี นะชาลีติ อักษรขอม สำหรับองค์พระสีวลีนั้น พระเถระผู้เลิศในทางโชคลาภ พระสีวลีเถระหรือพระฉิมพลี ท่านเป็นพระอรหันต์เอตทัคคะสาวกของพระพุทธเจ้า หนึ่งในอสีติมหาสาวก 80 องค์สำคัญในพระพุทธศาสนาในสมัยพระพุทธกาล พระสีวลีท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีบารมีทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะไปที่ใดแห่งใดก็มักจะเกิดลาภกับท่านอยู่เสมอ อาศัยบารมีของพระสีวลีนี้เอง ทำให้ผู้ที่เคารพบูชาท่านได้รับผลเป็นความสงบสุขร่มเย็นและสมบูรณ์พูนสุขด้วยโภคทรัพย์ สำหรับพระสีวลีนั้นท่านเป็นเจ้าชายในตระกูลโกริยวงศ์ ออกบวชในสำนักของพระสารีบุตร บรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ปลงเกศา หลังจากผนวชแล้วท่านเป็นผู้มีลาภสักการะมากด้วยกุศลกรรมที่ทำมาแต่อดีต ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับผลยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางมีลาภ สำหรับความหมายของอักขระคาถาสี่ตัว นะชาลีตินั้น นะ มีความหมายมาจากคำว่านะโม ซึ่งมีความหมายคำว่าการนอบน้อมถ่อมตน ไม่เย่อหยิ่ง ชา มาจากคำว่าชาคริยานุโยค ซึ่งมีความหมายตรงตัวก็คือ การเป็นผู้ที่ตื่นแต่เช้านะ มีความขยันขันแข็ง ไม่เกียจคร้านเอาแต่นอน อย่างนี้เป็นต้น ลี มาจากคำว่าลีละหะ ที่หมายถึงผู้ที่มุ่งมั่นที่จะทำงานในทางที่ชอบ ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต ไม่ประกอบอาชีพที่ทุจริต ผิดกฎหมาย ติ มาจากคำว่า อิติ ซึ่งมีความหมายดังนี้ เป็นการสรุปข้อความข้างต้นนั้นว่า จงปฏิบัติดังนี้ พระสีวลีให้โชคหลวงปู่บุญจัดสร้างดังนี้ ตะกรุดเงินสร้าง 300 องค์ ต่อโค้ดตอกหมายเลข ตะกรุดทองแดงสร้าง 500 องค์ ต่อโค้ดตอกหมายเลข พลอยจีวรสร้าง 1,000 องค์ ต่อโค้ด ปัดทองสร้าง 4,000 องค์ เนื้อไม้สร้าง 2,000 องค์ ผู้ใดมีไว้บูชาจะทำให้เกิดความร่ำรวยในการทำมาค้าขาย มีคนรักใคร่นับถือ ศัตรูหมู่มารร้ายและภัยอันตรายต่างๆ ไม่สามารถจะย่ำยีหรือทำร้ายได้ จะประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์มงคล แม้เพียงเอ่ยนามหรือสวดคาถารำลึกถึงพระสีวลีด้วยความเลื่อมใส ลาภสักการะก็จะไหลมาสู่บุคคลผู้นั้นราวกับสายน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงก็จะพลันบังเกิดขึ้น สำหรับในวันนี้ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุข สิริสวัสดิ์ ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภสักการะไหลมาเหมือนดังสายน้ำ นะชาลีติ